ไกล ถึงคราวแล้วเนอ ต้องขอลาก่อนต้องเอาจีวรมาห่มกายปฏิบัติแบบ
สวัสดีครับวันนี้จุ๊บอินเตอร์เรามารีวิว 1 ชุดนะชุดนี้เป็น4คูณ4คูณ4นะครับผมชุด4คูณ4นั่นเองนะครับเป็นเบส4ใบนะครับเบส18 นิ้วนะกระแทกข้างนะตัวเต็มนะดอก 1,200 วัตต์ STOM นะครับตู้โฟเมก้านะครับขอบเหล็กหูยกเหล็กไม้อัดแท้นะครับตะแกรงปั๊มนะฮะดอกโครงรอ 1,200 วัตต์นะตัวนี้เป็นเบส18 นิ้วนะกลางกับแหลมตัวนี้แยกเป็น3ทางนะครับเดี๋ยวพาไปดูว่าแยกยังไงนะตัวนี้กลางเบิ้ลอยู่ในนี้เลยนะครับแหลมอยู่ตรงกลาง2นะครับตู้หนึ่งนะครับจะมีเบส15กลาง15 2แหลม2นะครับ2ใบก็เท่ากับเป็นกลาง4แหลม4เบส4นะชุดนี้เป็น3ทางนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูงานตู้ก่อน นะครับผมเป็นหูยกเหล็กขอบเหล็กทั้งหมดนะโฟมิก้าเลือกได้ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะสีเราทำตามสั่งลูกค้านะครับน้ำเงินแดงเหลืองเขียวม่วงนะครับเราทำได้หมดหรือว่าจะสีระเบิดก็ได้นะครับผมตู้เบสก็สไตล์นี้เลยนะครับผมพ่วงกันไปเพราะเบสเราใช้ข้างละ2นะครับส่วนกลางนะครับเราก็ใช้ข้างละ2แต่เราไม่ต้องพ่วงนะครับเพราะว่า เราใช้เพจนะครับตู้หนึ่งมี2เพจนะเพจล่างเป็นเพจกลางนะครับเพจ2เป็นเพจ แหลมนะครับแยกกลางแหลมนะครับแต่ว่าจะกลางแหลมรวมก็ได้อันนี้แล้วแต่เรานะครับผมแล้วแต่เราเลยนี้งานตู้ผ่านไปแล้วเดี๋ยวไปชม ชุดเครื่องปรุงว่ามีอะไรบ้างนะลูกค้าตอนแรกคุยกันจบแค่ rack นี้นะฮะเพราะว่า rack นี้ก็มี pre cross ในตัวนะครับ ก็สามารถเปิดได้แล้วแต่ว่าลูกค้าบอกว่าขอเพิ่มเป็น mix 12 ช่องได้ไหมเราก็จัดให้นะครับ ชุดนี้จบ 97,000 บาทยังไม่ถึงแสนนะครับได้ชุดแบบรับงานออกงานแบบนี้นะครับยังไม่ถึงแสนนะครับผมได้สวยๆแรงๆไปเดี๋ยวดู mix 12 ช่อง Sound Base นะครับ USB Effect แท้นะครับบลูทูธนะครับครบนะครับเอฟเฟกแท้ปลั๊กไฟนะจัด ST10 ตัวท็อปของ STOM เลยนะครับในรางปลั๊กไฟตัวนี้นะครับผมแล้วก็ไมรอย นะครับไมรอยไมโครเทคตอง3นะแล้วตัวนี้ pre cross 3ทาง STOM นะตัวนี้คือแยกเบสกลางแหลมนะครับใช้ไมค์ได้แล้วนะครับกรณีไม่เอา mix ก็ได้นะครับไม่เอา mix ก็ได้ไม่เอา mix ก็จบอยู่ประมาณ 90,000 บาทนะครับเอ้ยไม่ใช่ไม่เอา mix ไม่เอา mix จะต้องลดไปประมาณ 5,000 นะครับผมเพราะว่าถ้าไม่เอา mix ผมจะเสริมตัวบลูทูธเข้าไปให้อีกตัวหนึ่งเพราะว่า pre ตัวนี้ไม่มีบลูทูธนะครับจะต้องเสริมบลูทูธเข้าไปอีกตัวหนึ่งนะครับก็จบอยู่ประมาณ 92,000 แต่ถ้าไม่เอาบลูทูธนะเอาไปตามนี้เสียบสายอย่างเดียวก็จบอยู่ประมาณ 90,000 นะครับผมหรือใครอยากจะถูกก็ใช้ตู้ที่ไม่ใช่ 4 Mega ก็ราคาถูกลงไปpre cross 3ทางจบแล้ว 1 ตัว เบสแยกเบสกลางแหลม horn นะครับเบสกลาง horn นะครับแล้วก็เบสมี boost นะครับเรียบร้อยนะครับความแรงของ STOM ตัวนี้นะครับผมแล้วก็ power ST 2000นะครับกับ ST 2000 มี 2 ตัวนะครับเพราะว่าขับแหลม 1 ตัวขับกลาง 1 ตัวตัวนี้ 1,200 วัตต์นะครับตัวละพันละ200 วัตต์นะครับผม ST 2000 แล้วก็มา ST 4000 ตัวนี้ 2,400 วัตต์ full bridge นะครับขับเบสอย่างเดียวนะครับตัวนี้ full bridge นะครับขับเบสนะครับข้างละ 2 อิ่มๆนะแต่บางชุดก็ไปจัดข้างละ3นะข้างละ 3 ก็จะลากนิดนึงนะครับผมก็ ทำ rack ไม้ให้ฟรีอีก1ใบนะครับ rack ใส่ไม้นะครับผมหรือใครจะเอา rack compact ก็ได้นะครับก็ตามงบลูกค้านะครับชุดนี้ 97,000 บาทได้ mix ไปด้วยใครไม่เอา mix ก็เหลือ 92,000 นะครับแล้วก็ 92,000 นี่คือเราจะได้บลูทูธไปด้วยนะครับจะมีบลูทูธอีกตัวนึงแต่นี้พอลูกค้า เปลี่ยนเป็น mix ผมก็บลูทูธออกเพราะบลูทูธเราก็มาใช้ที่ mix ได้นะครับก็ประหยัดลงไปนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ 89,000 90,000 อย่างเงี้ยครับผม 90,000 กว่าจัดได้แล้วแต่ของแล้วแต่ step นะดอกตู้นะครับหรือว่าจะเพิ่มเป็น horn นะฮะหรือจะเพิ่มถ้าอยากจะประหยัดก็ตู้กลางเป็นกลางแหลมธรรมดานะครับไม่ต้องเป็น 3 ทางนะครับ3ทางมันจะเปลือง power นะครับหรือจะชอบ horn มาเพิ่มหรือจะชอบแหลมแยกนะครับได้หมดนะครับจุ๊บอินเตอร์เดี๋ยวก็รอลูกค้ามารับหน้าร้านนะครับผมชุดนี้ก็ 97,000 บาทเดี๋ยวมาดูกันว่าลูกค้าอยู่ที่ไหนนะครับเอาฟังเพลงสักนิดนึง
ลองสนุกกับพวกเราได้นะครับผมนะฮะ
ส่งฟรีทุกออเดอร์ที่ GrabFood
อยู่ไหน กันหนอแฟนหน้า ที่รักทำไมไม่โผล่หน้ามา ให้การไปวางใจเจอหน้า ไม่มีแก้วตา งานปวดปวดใจ อยู่ไหน กันหนอแฟนหน้า ที่รักหรือไปงานบ้านไหน เขาเลี้ยงดีเขามีฟอร์มใหญ่ ลืมนางบ้านไหนมาแล้ว
ก็ประมาณนี้นะครับผมใครมีงบเท่าไหร่นะครับเบส4นะครับคือชุดพร้อมรับงานเริ่มรับงานได้เลยนะครับซื้อไปแล้ว 80,000 90,000 100,000 นะครับแต่ว่าไปรับงาน 2,500 3,000 ก็ค่อยๆรับไปงานเพื่อนงานฝูงครับเราก็ค่อยๆรับไปนะครับสำหรับชุดนี้ก็บางครั้งลูกค้าก็ไม่ได้ไปรับงานเอาไปฟังนะครับตามบ้านนะครับผมก็แล้วแต่ลูกค้าสะดวกเลยหรือใครจะมีงบชุดเล็กชุดใหญ่นะครับโทรมาหาเรานะครับเรามีครบจบที่เดียวนะครับเดี๋ยวว่า test ไมค์ให้ฟังครับ มาเดี๋ยวทดสอบไมค์ให้ดู
นะฮะ1 2 check two One two นะตัวนี้ระบบเสียงแยก 3 ทางนะครับ เบส 18 นิ้วนะกลาง 15 นิ้วแหลมจรวดนะชุดนี้ก็4x4 นะครับผมพร้อมรับงานเลยนะครับผมก็ชุดนี้ก็เหมาะนะครับแก่การเปิดเครื่องไฟนะดนตรีได้เลยทั้งหมดนะครับผมก็ใครมีงบเท่าไหร่ก็ลองจัดดูนะอยากได้แบบไหนนะโทรเข้ามาหาผมได้เลยนะครับเดี๋ยวรอลูกค้าอีกครึ่งชั่วโมงนะตอนแรกนัดไปส่งนะกาญจนบุรีนะแต่ลูกค้าบอกว่าสะดวกมารับเองนะสะดวกมารับเองเราก็ให้มารับเองนะชุดนี้ก็จบสวยนะครับ 97,000 บาทนะงบอยู่ที่ลูกค้าแล้วก็อยู่ที่ลูกค้าเลือกนะครับอยากได้ mix อยากได้ไมค์นะครับอยากได้อะไรเราจัดให้ได้หมดนะชุดแบบนี้นะฮะ เอาแบบว่าเริ่มต้นที่พอเปิดได้นะครับผม 80,000 กว่าบาทผมก็จัดให้ได้นะครับผมก็แล้วแต่งบลูกค้านะครับว่าอยากได้แบบไหนนะฮะโทรกันเข้ามานะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับชุดนี้ตอนแรกจะต้องเดินทางไปส่งกาญจนบุรีนะแต่ลูกค้าบอกเดี๋ยวเดินทางมาเอาเองนะก็ลูกค้าใกล้ถึงแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้เดี๋ยวรอ test อีกทีตอนลูกค้ามานะครับผม
ก็ประมาณนี้เลยครับผม